ปัญหาความวุ่นวายในบ้านเมืองเราเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการเมืองเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองมาจนกระทั่งถึงณปัจจุบัน มันมีความแตกต่างกันด้วยต่างคนต่างความคิด ความคิดความแตกต่างมันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้นมาอีก
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราได้คุยกันเรื่องของรัสเซียยูเครนกันไปแล้วนะคะสัปดาห์นี้เรามาคุยกันเรื่องของการเมืองไทยกันบ้างค่ะว่าวุ่นวายจริงหรือเปล่านะคะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาวินีรอดประเสริฐค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์อ้อ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เราต้องไปนัดทานข้าวกันแล้วนะคะถ้าอย่างนี้ <laughs> เป็นไปตามกระแสนิดนึง่
ก็น่าจะได้นะคะ ใช เราไม่น่าจะมีประเด็นอะไร
ค่ะ ค่ะได้ค่ะก็สัปดาห์นี้นะคะเนื่องจากว่าการเมืองก็มีความเคลื่อนไหวค่อนข้างมากนะคะสวนดุสิตโพลค่ะก็เลยได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของการเมืองไทยวุ่นวายจริงหรือนะคะสำรวจกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น
<laughs> ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนค่ะสำรวจเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะผลโพลในข้อแรกค่ะประชาชนนะคะก็มองว่าการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองณวันนี้สะท้อนให้เห็นถึงการต่อรองอำนาจแล้วก็ผลประโยชน์ค่ะแล้วก็มองว่าการนัดรับประทานอาหารร่วมกันของพรรคการเมืองทั้งพรรคใหญ่แล้วก็พรรคเล็กนะคะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะคะดังนั้นค่ะก็ต้องถามอาจารย์อ้อแบบนี้ค่ะว่าการที่พรรคการเมืองช่วงนี้มีการขยับตัวกันมากขึ้นสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่ามีกระแสเรื่องของการยุบสภาในช่วงสิ้นปีหรือเปล่าคะ
ก็มีผลนะคะ เพราะว่ามันทำให้พรรคการเมืองเนี่ยต้องเริ่มขยับตัวว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในสถานะตรงไหน จะมั่นคงในอำนาจทางการเมืองของตัวเองหรือเปล่า แต่ก็มีอีกหลายปัจจัยนะคะที่ทำให้พรรคการเมืองขยับตัวณตอนนี้นะคะสำหรับการที่พรรคการเมืองนัดทานข้าวกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการตกลงกันว่าจะทำยังไงให้เสถียรภาพณตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยทำงานได้โดยสะดวกราบรื่นมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นผลเหมือนกันค่ะ
โพลข้อถัดไปนะคะประชาชนค่ะก็มองว่าปัญหาของบ้านเมืองณวันนี้ที่อยากให้แก้ปัญหากันมากที่สุดนะคะอันดับหนึ่งค่ะเรื่องของน้ำมันแพงสินค้าแพงนะคะรองลงมาก็คือเรื่องของรายได้ไม่พอกับรายจ่ายการมีหนี้สินต่างๆแล้วก็คิดว่านักการเมืองไทยค่ะทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลนะคะไม่ค่อยดูแลทุกสุขของประชาชนด้วยอาจารย์อ้อคะปัญหาหลักๆของบ้านเรานะวันนี้มีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็เรื่องของแพงน้ำมันแพงสินค้าแพงเนี่ยกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
นอกจากเรื่องของเศรษฐกิจข้าวของแพงน้ำมันแพงที่ส่งผลกระทบแล้ว ยังมีเรื่องของโรคระบาดอีกนะคะ ที่เข้ามามีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนเป็นอย่างมากเลย เราก็รู้กันว่านะคะ น้ำมันเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการขนส่ง พอน้ำมันแพงการขนส่งขึ้นราคานะคะข้าวของก็ย่อมขึ้นราคาไปด้วย คนที่ฐานะปานกลางหาเช้ากินค่ำหรือแม้แต่พวกเงินเดือนประจำก็อาจจะลำบากหน่อย
ผลโพลข้อถัดไปนะคะหลังจากที่ประชาชนเจอปัญหาต่างๆก็รู้สึกว่า ส่งผลกระทบต่อเรื่องของความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาลด้วย โดยประชาชนนะคะก็บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยเชื่อมั่นต่อการบริหารงานของรัฐบาลณวันนี้ รองลงมาก็คือไม่เชื่อมั่นนะคะ รวมกันแล้วก็เกือบร้อยละแปดสิบเลยทีเดียว แล้วก็มองว่ารัฐบาลนะคะไม่ค่อยมีเสถียรภาพด้วยในปัจจุบัน อาจารย์อ้อคะ การที่รัฐบาลจะไปต่อได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของประชาชน หรือว่าขึ้นอยู่กับเสถียรภาพของรัฐบาล หรือว่าคะแนนของพรรคร่วมกันแน่คะ
มีทั้งสองส่วนเลยนะคะ เริ่มจากความเชื่อมั่นของประชาชนก่อนในการที่รัฐบาลจะอยู่ได้เนี่ยนะคะ ก็มาจากความเชื่อมั่นของประชาชนในการที่จะแก้ปัญหาแก้วิกฤตเศรษฐกิจแก้ปัญหาโรคระบาดต่างๆ ส่วนพรรคการเมืองเองก็มีผลเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลณตอนนี้นะคะ เกิดไม่พออกพอใจย้ายพรรคอุดมการณ์ทางการเมืองไม่เหมือนกัน หรือผลประโยชน์ต่างตอบแทนไม่ลงตัวเสียงข้างมากในสภาก็สั่นคลอนเหมือนกัน
ในข้อสุดท้ายนะคะ ประชาชนค่ะก็บอกว่าภาพรวมณวันนี้นะคะ การเมืองไทยก็ค่อนข้างวุ่นวาย ต้องถามแบบนี้เลยค่ะว่าก่อนที่จะมีการรัฐประหาร พอรัฐประหารแล้ว และปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าสถานการณ์ทางการเมืองวุ่นวายมากขึ้นน้อยลงหรือวุ่นวายต่างกันยังไงบ้างคะ
ปัญหาความวุ่นวายในบ้านเมืองเราเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการเมืองเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองมาจนกระทั่งถึงณปัจจุบัน มันมีความแตกต่างกันก่อนรัฐประหารก็วุ่นวายแบบนึงมีการชุมนุมเรียกร้องต่างสีต่างฝ่าย พอเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแรกก็เหมือนจะดีด้วยต่างคนต่างความคิดความคิดความแตกต่างมันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้นมาอีก
สุดท้ายแล้วถ้าให้อาจารย์อ้อมมองการเมืองไทย คิดว่าสิ้นปีกระแสยุบสภาจริงไม่จริงคะ
ก็คงต้องดูก่อนนะคะว่าสิ้นปีนี้ทางฝ่ายรัฐบาลคะแนนนิยมหรือความเชื่อมั่นของประชาชนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีมากนะคะก็อาจจะแต่ถ้าเกิดว่ามีน้อยก็คงต้องยื้อกันให้ถึงที่สุดถึงขนาดครบเทอมเลยล่ะค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์อ้อมมากๆที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณนะคะ ช่วงต่อไปนะคะพบกับ Insight Poll จากสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดนะคะ ก็อยากจะให้แก้ปัญหาเรื่องของสินค้าแพงนะคะ แล้วก็น้ำมันแพงมากที่สุดค่ะ รองลงมานะคะ ในส่วนของคนกรุงเอง อยากให้แก้ปัญหาเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะ ส่วนคนต่างจังหวัด อยากจะให้แก้ปัญหาเรื่องของรายได้ไม่พอกับรายจ่าย แล้วก็หนี้สินค่ะ ในกลุ่มที่ไม่เชื่อมั่นต่อการบริหารงานของรัฐบาลนะคะ ก็พบว่ามองว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยมีเสถียรภาพ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การยุบสภาได้ค่ะทุกท่านนะคะ สามารถรับชมรายการ Poll Talk ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ